ใครกำลังหารถวิ่งงานนะครับ วันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่หนึ่งคันเป็น cargo box ได้ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับ ใครกำลังหาอยู่แต่วันนี้เราไปดูสภาพกันเลยนะ แต่ไปดูภายในก่อนดีกว่าคันนี้ สำหรับเจ้าภายในคันนี้นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังปกติเลยสภาพสวยไม่มีตำหนิเลยตัวเบาะได้เบาะหนังเหมือนกันเจาะรูระบายความร้อนให้ด้วยนะครับเกียร์ธรรมดาเนาะตัว Entry ปกติเลย แต่ว่าเปลี่ยนเป็นจอ Android ให้แล้วนะครับเล่น Navigator เชื่อมต่อบลูทูธเล่นอะไรต่างๆ ได้ครบหมดทุกอย่างและพวกมัลติมีเดีย ตัวนี้เป็นแอร์ปกตินะครับมีที่วางของแล้วก็คันนี้เลขไมล์แสนสองหมื่นโล ถือว่าใช้งานมาโอเคอยู่ ไปดูด้านหลังกันดีกว่า แล้วก็ตู้นี้เป็นตู้ใหม่ดูจากสภาพนะครับ สวยมาก นะข้างนอกเนี่ยสูงประมาณเมตรเก้าแล้วก็ภายในให้ดูนะครับภายในเนี่ยสูงประมาณเมตรแปดสภาพตู้ไม่มีตำหนิเลยสวยทุกจุดจริงๆ แล้วก็พวกพื้นเนี่ยเป็นพื้นลายไม้ก็มีตำหนิบ้างตามการใช้งาน แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ให้ดูสภาพตู้แล้วกันสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็คันนี้ช่วงล่างนะครับแชสซีเดิมนะครับไม่มีสนิมแน่นอนรถไม่เคยผ่านน้ำท่วมหรืออุทกภัยมาแน่นอนนะครับมีการเสริมแหนบให้แล้วก็โช้คเนี่ยเป็นโช้คเดิมนะครับสรุปราคากันด้านหน้า แล้วก็สำหรับคันนี้นะครับผมขายราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเลย ใช้เงินออกรถแค่ หกพัน บาทเท่านั้น ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทตลอดสัญญา ถ้าสนใจยังไงติดต่อที่เบอร์ด้านได้เลยครับปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย